เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกม Mascot Horror ประจำปีนี้ครับ เรียกได้ว่าในปีนี้เนี่ยมีเกม Mascot Horror ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดนี้เยอะมากๆครับ และในวันนี้ครับผมมีเกมหนึ่งมานำเสนอ และเกมนี้มีชื่อว่า Bokkie ครับ เป็นเกมที่ผมกับเพื่อนผมเนี่ยได้ไปเจอกันโดยบังเอิญครับในช่วงลดราคาของ Steam ในช่วงนี้เลย ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าเกมดูมีความน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนอนุบาลอีกแล้วนะฮะ คือเรียกได้ว่าถ้าใครอยู่ในโลก Mascot Horror ในตอนนี้เนี่ย จะเข้าเรียนที่ไหนไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ไปอีกข้างหนึ่งก็เจอแบนๆ อีกข้างหนึ่งก็เจอ Bokkie อะไรประมาณนั้นเลยก็ว่าได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมี potential สามารถที่จะไปแข่งกับคนอื่นๆได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเกม Mascot Horror ที่เป็น Tier S หรือว่าระดับตำนานเนี่ย ก็มี FNAF เนาะ มี Poppy มี Bendy นะครับ แล้วก็รองลงมาหน่อยก็จะเป็นแบนๆเนาะ แล้วก็รวมไปถึง Joyville ด้วย ถึงแม้ว่ามันจะมีเกม Mascot Horror มากก็จริง แต่ว่าเกมที่มันสำเร็จเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า Bokkie นั้นจะสามารถทำได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะ โอเค New Game ครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย Bokkie Demo ครับ อันนี้คือตัวเอกเหรอ นี่คือเราหรือเปล่านะฮะ ว้าว Bokkie ครับ เป็นเกม Mascot Horror นะ ที่ setting ฉากอยู่ใน Kindergarten ครับ หรือว่าโรงเรียนอนุบาลนั่นเอง เป็นโรงเรียนอนุบาลที่มีความลับอันดำมืดซ่อนอยู่ เพราะว่ามันมีโรงงานทำของเล่นครับ ซุกซ่อนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้อีกด้วยนะฮะ ในตอนนี้เนี่ย Bokkie ของเรานั้นไม่ใช่ของเล่นธรรมดาทั่วไปแล้ว แต่ว่ามันโหดร้ายครับ และเดินอยู่รอบๆโรงเรียนแห่งนี้ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักสืบครับ เราเนี่ยต้องทำการสำรวจโรงเรียนแห่งนี้ แก้ไข puzzle แล้วก็เปิดเผยความลับของไอ้เจ้าตุ๊กตาผีสิงนี้ให้ได้ เตรียมพร้อมกับความหลอนกับ Bokkie ได้เลยนะครับ เขียนแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ มา ว้าว เดี๋ยวนะ อันนี้ความรู้สึกแรกเลยนะครับ ไอ้รูปนี้มันคุ้นๆหรือเปล่า อ่ะ ผมโชว์รูปนี้ขึ้นมา นี่มันฮักกี้วักกี้ไม่ใช่เหรอ คือแบบเป๊ะเลยนะครับ คือเป็นเกมแบบแนวล้อเลียนเหรอ ยังไงนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่คือโรงเรียน Kindergarten นะครับ ที่ชื่อว่า Bokkie Kindergarten นั่นเองนะครับผมเนาะ ซึ่งก็เป็นโรงเรียนธรรมดาทั่วไปเนาะ ที่เรียกได้ว่าแสบตามากๆนะครับ ถ้าผมเป็นผู้ปกครองนะ ที่จะมาส่งลูกๆมาเรียนที่นี่เนี่ย ผมลังเลละนะครับ มันจะควรเข้าไหมว่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อุ้ย อะไรอะโทรศัพท์เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครอะ เดี๋ยวนะ อะไรครับ paper กด Q อ๋อ โอเค ยังไง มันสามารถเปิดได้เหรอฮะ อ่าฮะ ใครโทรมาเนี่ยมันอยู่ด้านหลังเนี่ย ผมจะไปรู้ได้ยังไงอะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ได้ VHS tape cassette ครับ โอเค งั้นก็เราต้องมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม ขอดูหน่อยแล้วกันนะ ซูมสิ eject play pause fast forward power อ่ะฮะ ก็คือเราต้องเปิดเครื่องก่อน โอ้ย อ่ะ ใส่เทปเข้าไป อุ้ย เป็นแบบ inventory แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห นี่คือเขาตั้งใจทำแบบ Resident Evil เหรอ ยังไง อ่ะ เรียบร้อย กดเล่นนะครับ อือฮึ อยากเล่นกับ Bokkie ไหม ใช่ ตอนนี้เลยเหรอ เริ่มกันเลย ขอให้สนุกล่ะ Bokkie ครับ โอ้ เสียงดังมากฮะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย รถไฟบ๊อบ <laughs> E Y E Y O ตรงนี้ก็ฮี่ฮี่ตรงนั้น <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ เพลงนี่สุดยอดมากนะฮะ โอเค ดูเหมือนว่าเมื่อกี้มันจะเป็น puzzle นะ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีนะครับ ซึ่งผมคาดว่านะ น่าจะอ้างอิงจากสีของเทปเมื่อกี้เลยครับ แน่เลย ใช่ไหมอ่ะ กดเล่นใหม่สิ อ่ะกดเล่นครับ อ่ะ เปิดจอยัง กดเล่นสิพี่ เอา รีวายต้องกดรีวายนะครับ ย้อนเทป อุบา สมจริงขนาดนอโอเค อ่ะฮะ เออ เจ๋งดีครับ สีเหลือง อ่ะ เหลืองเขียว เหลืองเขียวขาว เหลืองเขียวขาว แดงใช่ไหม เหลืองเขียวขาวแดงนะครับ โอเค ไม่ได้ยากอะไร เหลือง เขียวขาวแดงนะครับ อ้าว เหลืองเขียวขาวแดง อ้าว หรือว่าส้มเขียวขาวแดง เป็นส้มจริงด้วยครับ โอเค ผมพลาดเองนะโทษทีนะ อะไรเนี่ย Bokkie say ครับ Bokkie พูดว่า ไปที่ safe zone สิ อุ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ฮะ มันจะมาเล่นอะไรเสียงดังๆ บุ้มบั้มบุ้มบั้มนี่ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้มีรูปเต็มไปหมดเลยนะฮะ setting กราฟิกใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่นะ อะไรเนี่ย โอเค to stay safe ปลอดภัยเสมอนะครับ Don't make noise อย่าสร้างเสียงล่ะ นั่นเหรอ safe place อ่ะ โอเค emergency เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ แปลกๆ เสียงอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอเค แล้วนี่คืออะไร emergency exit ครับ ทางออกฉุกเฉิน เปิดได้นะฮะ 7:40 นาที ยังไงก่อน อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรนะ อันนี้เทปอีกอันหนึ่งครับ
Jason, it's me. Listen carefully. The toys, the monsters.
เจสันนี่ฉันเอง ฟังให้ดีนะ ไอ้เจ้าตุ๊กตา
They're loose.
ปีศาจนั่น
They're heading for the school.
มันหลุดไป แล้ว
The toys you thought were harmless,
และมันกำลังจะไปที่โรงเรียน
they're not.
ตุ๊กตา ที่นายคิดว่ามันไม่เป็นภัย
They're free, and they're on their way to the school right now.
มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นอิสระแล้ว
You need to get out of there.
พวกมันกำลังจะไปที่โรงเรียน นายต้องหนีแล้วตอนนี้ อะไรกันวะเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย CCTV ครับ เฮ้ What the hell แปลกๆนะ เมื่อกี้มีคนไม่รู้นะครับว่าเป็นใครนะทำการบอกกับเราว่า ตอนนี้สัตว์ประหลาดนะครับ มันได้หลุดออกมาแล้วนะครับ ระวังด้วยนะ เออนะ ประมาณนั้นนะครับ คือให้หนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ ประมาณนั้นนะครับ อุ๊ย What ฮะ อ้าว เพลงสนุกเฉยเลย เอ้ย วู้ let's go yeah yeah อ้าว สนุกกันนะทุกคน ว้าวเย้นี่คือเรามาทำไมอ่ะ แต่ตรงนี้มันมีเหมือนกุญแจนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่เลย ได้ปุ่มเขียวๆนี่คืออะไรครับ อ๋อ ดูเหมือนเป็นทางลับแฮะ โอเคครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าเราจะหยิบอะไรได้ไหมอ่ะ หยิบอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไอ้นี่ไอ้ฉลามสวัสดีฮะ ยังไงเอ่ย คือมีอะไรที่เราหยิบได้บ้างอ่ะ ไม่ได้เลยนี่นะครับ อันนี้หยิบได้ไหม อันนี้ดูเหมือนจะหยิบได้นะครับ เอาเพลงจบซะละ โอเค ดูเหมือนว่าเราต้องทำการหาไอ้เจ้าก้อนๆนี้นะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันที่2เนาะนะครับฮึบ อ่ะ ไม่พอแฮะ อ้าว เพลงมาอีกละโอ้เย่ เย่ งั้นตรงนี้เป็น puzzle ผมขอลองไปเช็คทุกที่ก่อนได้ไหม ว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่านะครับ คือผมอยากจะรู้มากกว่านี้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ อ่ะ ตรงนี้สิ โอ้ยแบบหน้าชนเลย อ๋อ นี่กลับมาที่เดิมนะครับ โอเค ไม่ได้อะไรมากนะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ ผมไม่รู้คืออะไรเปิดไปก่อนเนาะ ต้องการกุญแจห้องลับ อ๋อ ก็คืออันเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมาก งั้นก็เดี๋ยวลองไปเช็คแล้วกันเนาะว่าอะไรยังไงนะครับ ผมต้องหาลูกกลมๆอีกลูกหนึ่งอ่ะ ลูกเหลี่ยมๆนะครับ ผมพยายามเดินหาทุกซอกทุกมุมนะฮะ เอ้ย อันนั้นไง ผมเจอละ ผมเจอละ นี่ครับแน่ เนียน เนียนนะเราอ่ะ โอเคครับ ผมไม่รู้ว่าครบแล้วหรือเปล่านะ ลองดูนะครับ ครบแล้วครับ ทีนี้ยังไงต่อเอ่ย เอาล่ะ ดึงรีเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่ารีเวอร์เอาไปทำอะไรด้วยนะ นี่ไงกุญแจครับ เก็บสิ อุ้ย เฮ้ย what
Warning, warning,
คำเตือน
Bokkie is coming.
Bokkie กำลังมา เฮ้ย what
Warning,
คำเตือน
warning, Bokkie is coming.
Bokkie กำลังมา อะไรอ่ะ what
Warning, warning, Bokkie is coming.
Bokkie กำลังมา อันนี้คือ safe place เนาะ
Warning, warning,
อะไรอ่ะ
Bokkie is coming.
เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่รู้ฮะ แต่ต้องเปิดก่อน อันนี้ต้องเปิดก่อนนะ โอเคครับ เอ๊ะ งงๆนะ เอาล่ะ ตรงนี้คืออะไรครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ชิต วิ่ง วิ่ง เข้ามาทางนี้ อุ้ย โอ้ my god ยังไงอะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ แปลกๆ เดี๋ยว อุ้ย อะไร ยังไง เดี๋ยวนะ ลองเช็คได้ไหมอ๋อ นี่ไงครับ เราสามารถเช็คได้ฮะ เช็ค channel โดยการกด arrow โอ้โห แล้วเขากำลังทำอะไรอะ Bokkie อะ เหมือนกำลังเดินติดอะไรบางอย่างครับ เอ้า แปลกๆนะ อันนี้นะครับ โอเค อุ้ย แล้วก็เจ๋งด้วยนะว่ามันทำการแคปภาพล่าสุดเอาไว้ด้วยนะครับ ว่า ศัตรูอยู่ตรงไหนนะ เจ๋งดีครับ แล้วนี่คืออะไร อ่ะ ลองเปิดดูสิ มันช่วยอะไรไหม ไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอลองเช็ค อ่ะ มองดูที่ตรงนี้เอาไว้แล้วกันนะ แล้วอันเนี้ย อันนี้คืออะไรครับ exit เหมือนกันนะ อ๋อ ต้องเปิด 4 สวิตช์ครับ เพื่อทำการเปิดประตู โอเค เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ my god แล้วมันจะเข้ามาหาเราไหมอะ น่าจะไม่นะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเปิดไปกี่อันน่ะ หลักๆแล้วน่าจะ3นะครับ ผมว่าเราต้องวิ่งกลับไปทางเดิมอะทางนั้นอะ ทางที่ เราวิ่งหนีมาเมื่อกี้นะครับ ใช่ปะ แล้วมันอยู่ไหนก่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวเรารอให้มันเลี้ยวไปทางนู้นก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเดินพุ่งมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่ามันยังไงนะ นี่ไง มาแล้วครับ เดี๋ยวรอมันเลี้ยว รถคดเคี้ยวนะ ปั๊บ มันเลี้ยวมันก็จะมาทางนี้นะครับ โอเคกำลังเดินไปละ อือฮึ โอเค เอาละผมคิดว่าน่า จะปลอดภัยแล้วมั้ง นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค รีบวิ่งแล้วครับ โอเค รอดว่ะ แล้วนี่คืออะไรก่อน นี่ไง รีเวอร์สุดท้ายครับ รีบวิ่งเร็ว รีบวิ่งแล้ว เอาตายเลย เดี๋ยวนะ โอ้โหเริ่มใหม่เลยเหรอ ถามจริง เอาละมาเอาใหม่ครับ เมื่อกี้รีบไปหน่อยนะฮะผมว่าเราต้องใจเย็นว่ะเมื่อกี้คือแบบ เจอแบบบั๊กกันตรงหน้าเลยนะ ผมว่าเรารักษาระยะห่างไว้แบบนี้ดีกว่านะ เราน่าจะเห็น บนเนี่ยไงมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้ดิ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ได้ไง เฮ้ย เอ้า อยากจะเดินกันอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ What the hell ขอลองเช็คดูแบบทีละนิดทีละหน่อยได้ไหม หรือว่าเราต้องเดินตามหลังมันเลยครับ ถึงจะปลอดภัย เราก็ไม่รู้ไง ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ อ๋อมันจะเดินกลับอยู่แล้วนะ นั่นไง คือมันเดินกลับอยู่แล้วครับ งั้นเราต้องรอนานๆเลยแหละถ้าอย่างนั้นน่ะนะครับ มันถึงจะเดินกลับมาได้นะ Bokkie บอกว่าอย่าเปิดประตูนี้ ทำไมอ่ะ โอ้ my god มีตัวอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก อย่าทำร้ายเรานะแก ไม่ดีเลยอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอ Bokkie กลับมานะครับ ถ้ามันโรมมิ่งตามนี้ก็คือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะแสดงว่ามันไม่ได้รู้ดีไว้เมื่อกี้มันแค่เดินตามทางของมันนะครับ เราแค่พลาด นั่นแหละ นั่นแหละ ดี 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 ดีครับ ไปครับ เป๊ะมาก เป๊ะมาก บอกเลยแบบนี้ไม่มีพลาดนะครับ หนึ่งอันนี้3อันนี้จะอันที่4แล้วนะครับ ผมไม่น่าจะ พลาดลืมเปิดตรงนี้หรอกมั้ง นี่เรียบร้อยแล้วไง นะครับ เราวิ่งเข้านี่เลย แล้วก็มาทางนี้ปุ๊บ ลงมาทางนี้นะ แล้วก็ ย้ายมาปุ๊บ ครบแล้วนะครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาใดๆนะ น่าจะออกได้ครับ เรียบร้อยฮะ yes โอเค อ่ะอ๋อ เรียบร้อยฮะ ขอบคุณที่เล่นเดโมครับ อันนี้สำหรับตัวผมนะ มี potential อยู่ในระดับกลางๆแล้วกัน คือมันไม่ใช่เป็นเกมที่ดี แต่ว่า เขา polish มาได้ค่อนข้างเจ๋งดี คือมีความผสมเกี่ยวกับ Resident Evil เข้าไปเกี่ยวด้วย มีหลอดเลือด ซึ่งไม่รู้จะมีไปทำไมนะ เพราะว่าโดน Bokkie ตีทีเดียวก็ตายแล้ว แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีตัวที่แบบตีแล้วไม่เจ็บมาก เราอาจจะสามารถที่จะต่อกรกับเขาได้บ้างนะครับ แล้วก็ระบบเทป VHS ก็เวอร์วังอลังการดี คือผมคิดว่าเขาใส่ใจกับเกมนี้พอสมควร ภาพแสงสีดูดีมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับเกม Unity เหมือนกันนะครับ อันนี้คือใช้ Unity นะ เกมอื่นๆที่ใช้ Unreal Engine น่ะยังภาพไม่สวยเท่านี้เลย เกมนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็บั๊กน้อยนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ แต่ว่าต้องรอตัวเกมเต็มว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ผมอาจจะมีโอกาสได้เล่นอยู่ ก็ต้องรอดูว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบมากหรือน้อยนะ ยังไงก็ feedback มากันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกัน แต่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ